ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา ชม พี่คริสพี่สิงห์ในรายการ รู้จักมากแค่ไหน Why I Love You Fan Party 2019 ติดเกาะฮาวายนะครับผมโอ้ชื่อยาวมาก มาชมกันว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมปะ อ้าวหล่อเฉียว
ชื่อของน้องก็คือพีรวัตรแสงโพธิรัตน์ครับผม อายุ 22 ปี 11 เดือน 9 วัน
ว้าว
น้ำหนัก มันลดลงอีกแล้วปะ58 59 อยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
ส่วนสูง 175
ครับ
ก็เรียนจบแล้วจบป.ตรีมเกษตรคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ
ครับ ครับ สาขาวิชาอะไรครับ คุณเป็นเฮดวาคุณต้องตอบได้
อ่า เศรษฐศาสตร์สหกรณ์ครับ
เอ้ย
อาชีพในฝันเนี่ย ไม่รู้เปลี่ยนยังแต่ว่า actor หรือว่า musician อะไรพวกแบบนักดนตรีศิลปินอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ไปทางสายนี้ พ่อชื่อ
อย่าเน้นมากเจ็บ
<laughs> พ่อแจ็คนะครับชัยยุทธแสงโพธิรัตน์ครับผม
ชื่อของผมนะครับคริสพิรวัตรแสงโพธิรัตน์ถูกแล้วนะครับ
พ่อแจ็คพ่อแจ็ค
อายุนะครับ 22 ย่าง 23 ครับ น้ำหนักเมื่อกี้พี่สิงโตบอก 58 นะครับ ชีวิตไม่เคยไปแตะขนาดนั้นเลยนะ 63
จริงเหรอ
2019 2020 2021 2 ปีตอนนี้ก็ประมาณ 24 จะย่าง 25 ใช่ไหม
ครับ น้ำหนักเมื่อกี้พี่สิงโตบอก 58 นะครับ ชีวิตไม่เคยไปแตะขนาดนั้นเลยนะ
จริงเหรอ
63 ครับ ส่วนสูง 175 ถูกต้องครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไม่ได้เรียนแล้วจบแล้วนะครับ
63
อาชีพในฝันนะครับ อยากเป็นนักดนตรีครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่า
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
อยากเป็นนักร้องไง แต่ก็อยู่ในดนตรีเหมือนเดิม
อ่า
ใช่ใช่ใช่พ่อชื่อครับแจ็ค
แจ็คครับ
ถูกแล้วฮะ ตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้ว น่าจะเป็นอันดับต้นๆในค่ายเลยนะครับ ที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีอันตรายกับผมแน่ๆนะครับ ทุกครั้งที่อยู่ด้วยคุยด้วยแล้วรู้สึก ปลอดภัยครับ เวลาอยู่ด้วยครับ ชื่อของพี่นะครับ สิงโตปรัชญาเรืองโรจน์ครับผม อายุ 24 ครับ น้ำหนัก 59-60 ครับ อยู่แค่นี้ไม่เกิน 2 โลนี้นะครับ ส่วนสูงนะครับ 177 ครับ ศึกษาอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์สาขาวิชาธุรกิจการเกษตรครับ เอ้ยไม่ใช่ เศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากรครับสกนั่นเองนะครับผมอยาก
แล้วตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับผม
ปี
ปี 2 ครับ
คณะอะไร
นิเทศศาสตร์ สารสนเทศสาขาไม่รู้อายอมนะครับ แต่ไม่มีในนี้อย่าหักแต้มผมเลยนะครับผมพ่อชื่อผมไม่รู้ขอเดาว่าพ่อชื่อตุ้ยแล้วกันคล้าย
<laughs>
โอ้โห
ๆไม่รู้
ตุ้ยมาจากไหนวะ
ไม่รู้
ตุ้ยพ่อใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้แต่พ่อพี่สิงห์ใส่แว่นนะครับผมรู้แค่นี้ อาชีพในฝันอยากเป็น DP ครับ อยากเป็นเกี่ยวกับเบื้องหลังเกี่ยวกับการถ่ายทำแบบรูปภาพหรือ มากที่สุดคืออยากเป็นถึงผู้กำกับเลยครับ
ชื่อถูกนะครับ
ว้าว
ปราชญาเรืองโรจน์ครับผมอายุถูก
ครับ
24 ครับ น้ำหนักถูกครับอยู่
ครับ
60 ตอนนี้
ครับ
ส่วนสูงเนี่ย แล้วแต่ที่วัดบางทีก็ 176 177 ก็อยู่2อันนี้ก็ถูกอย่างนี้
อ่า
ป.ตรีตอนมเกษตรเนี่ยถูก
ครับ KU72 เนาะ
ใช่
ครับผม
แต่ว่าตอนมกรุงเทพเนี่ยผิดนะครับ ผมปี 3 แล้วครับคุณ ผมปี 3 แล้วครับนิเทศศาสตร์ broadcasting ครับ
เอ้าผ่านมา3 ปีแล้วเหรอวะ โทษโทษโอเคครับผม
อาชีพในฝัน DP ถูกครับ Director ถูกครับ
ครับ
Colorist ก็ถูกครับ
อ่ะขอชื่อพ่อหน่อยเว้ย
ขอชื่อ
<laughs> พ่อชื่อบุญรอดครับบุญรอด
บุญรอดเหรอฮะ
บุญรอดชีวนรสุชากุลครับ ศิลปินไทยที่ชอบพี่เป๊กกับพี่ปั๊บ
ครับ
เพลงไทยที่เขาชอบก็ขอตอบเพลงของพี่เป๊กละกัน
พี่เป๊กกับพี่ป๊อป เป๊กเป๊กไหนเป๊กผลิตโชคหรือว่าเป๊กกี้ไม่ใช่เป๊กกี้หรอ
ครับ
เออเออ First Lady ป่ะหนังที่ชอบเหรอครับ Love Story ก็ได้อะแบรนด์เสื้อผ้าที่เขาชอบน่าจะมี
เฟิร์สเลดี้ พี่เป๊กผลิต โชค
Gucci มี Off White ที่ผมชัวร์คือ
ครับ
2 แบรนด์นี้
ศิลปินที่ชอบเป๊กปั๊บถูกแล้วครับผมเพลงที่น้องชอบนะครับจริงๆชอบหลายเพลงมากๆนะครับแต่ว่าก็ตอบมีเขาคงถูกนะครับเพราะว่าชอบเพลงของพี่เป๊กแทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ชอบมากที่สุดคือเพลงไม่มีใครรู้ครับส่วนแนวหนังที่น้องชอบนะครับ
อ๋อไม่มีใครรู้
Love Story มาจากไหนครับ ผมชอบไซไฟมากๆครับแบรนด์เสื้อผ้าที่น้องชอบนะครับน้องชอบ Balenciaga ครับ Givenchy และ Off-White ครับ
จริง
เดี๋ยวนะ Love Story เหรอ
มากๆครับแนวหนังที่น้องชอบนะครับ Love Story มาจากไหนครับ
แนวหนังที่ชอบ
ผมชอบไซไฟมากๆครับแบรนด์เสื้อผ้าที่น้องชอบนะครับน้องชอบ Balenciaga ครับ Givenchy และ Off-White ครับ
จริงๆก็รู้สึกว่าสบายใจที่จะทำงานด้วยมาตั้งนานแล้วครับผมแต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองจะเริ่มเล่นเล่นเยอะขึ้น มากๆพอสมควรอยู่
ศิลปินที่พี่ชื่นชอบนะครับพี่แก้มนั่นเองนะครับเดอะสตาร์ครับ
อ่ะเอาสองชื่อแล้วกันถ้างั้นอะ
อย่างน้อยก็ออฟปองศักดิ์มีคนหนึ่งอะ เฮ้ยคำนี้ไม่ถูกแน่เลยว่ะเพลงที่พี่สิงห์ชื่นชอบคือพี่สิงห์ฟังเพลงแต่แนวแปลกๆนะครับผม
มีเพลงไทยเขาเจาะจงด้วยเพลงไทยที่เขาชอบ
ก็ อุ้ย ยากอ่ะ
อืม
<laughs>
เพลงที่เขาชื่นชอบอ่ะอันนี้ผมยอมก็ได้ผมตอบว่าเพลงของพี่แก้มนั่นแหละ สักเพลงหนึ่งโอเคหนังที่พี่เขาชื่นชอบนะครับต้องเป็นแนวนวนิยายดราม่า horror ครับแบรนด์เสื้อผ้าที่ชื่นชอบ Versace Armani ครับเห็นซื้อกางเกงในประจำเลยนะครับ
ศิลปินที่ชอบครับพี่แก้มพี่ออฟครับถูกครับ
ครับผม
เพลงไทยที่ชอบนะครับอันดับหนึ่งในดวงใจมาตลอดก็คือตัดสินใจของ B5 ครับผม
ปีไฟ
หนังที่ชอบนะครับโรแมนติกแล้วก็ horror ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจาะจงชื่อเรื่องจริงๆก็จะมี
ฮอลเลอร์
About Time ครับผมแล้วก็แบรนด์เสื้อผ้าที่ชอบนะครับมี Black Ballet Armani P Mid Kamimura ครับผมทำไมคุณถึงรู้ว่าผมใส่กางเกงในแบบเนี้ยอะไรเงี้ยคุณเคยซื้อให้ผมเหรอ
ผมไม่เคยซื้อกับคุณครับแต่ผมเคยไปเลือกกับคุณครับ
โอ้โห
<laughs>
Why I Love You Fan Party 2019 เพิ่มรอบ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 27 มกราคม 2562 Thunder Dome เมืองทองธานี บัตรราคา 5,000 บาท 3,500 บาท 2,500 บาท 1,500 บาท จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
<laughs>
ใหม่มิรินดา
ครับก็จบไปแล้วกับ คำถามมันน่าจะเป็นคำถามนะครับผมไม่ใช่ถึงคำถามหรอก มันก็เป็นการ บอก ตอบคำถามที่เขาลิสต์มานะครับผมว่า ฝ่ายตรงข้าม ประวัติส่วนตัวเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับผมว่าถูกหรือเปล่า พ่อแม่ชื่ออะไรสิ่งที่ชอบเงี้ยครับผม ก็ส่วนมากจะถูกทั้งคู่นะครับผม แล้วก็ ทำให้ได้รู้หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นเนี่ยผมได้รู้ว่าพี่คิดชอบนักร้องคนนี้พี่สิงโตชอบนักร้องคนนี้ชอบหนังแนวนี้ นะครับผมชอบ ของใช้ยี่ห้อนี้เนี่ยผมอะไรที่ทั้งสองคน ไม่รู้ก็ได้รู้นะครับผมพ่อชื่อแจ็ค พ่อพี่สิงโตชื่อบุญรอดนะครับ พี่คิดบอกอย่าย้ำอย่าย้ำนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมนั่งขำนั่งหัวเราะไปเนี่ยผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าอยากเป็นคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมเพราะตอนนี้ก็เริ่มตันเริ่ม ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับผมแต่ก็จะพยายามมาทำนะครับผมก็งั้นขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมก็สำหรับคืนนี้ฝันดีครับบ๊ายบาย